สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม ครับ นี่เป็นอุปกรณ์หากินของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ เป็นกระบอกครับ เป็นกระบอกอีหยังดูสิ <laughs> เนี่ยครับ กระบอกดักจิโป่มครับเนี่ย ครับเป็นกระบอกดักจิโป่มเนาะสิดักแบบใดสิเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ลูกจ้างพาพี่น้องเฮามาดักจิโป่มครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานจังใดก็จังมาลุ้นน้ำกันล่ะครับ ครับเฮามาพ้อพอดีครับหูนึงเนี่ยเฮาก็สิดักให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะวิธีดักเป็นแบบใดส่วนวิธีเฮ็ดน่ะท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับเนาะอีก EP นึงหรือว่าอีกคลิปต่อไปอาจสิเฮ็ดคลิปเนาะครับเฮามาเบิ่งคลิปนี้ก่อนว่าถ้ามันได้ผลเฮาจังลงคลิปเฮ็ดเนาะครับเนาะนะครับมาเบิ่งเลยครับว่าเฮาสิดักกันแบบใดเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ครับเป็นหูจิโป่มเนาะ หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไว้อหย่างก็ จิ้งโกงหรือว่าจิโกงสิครับเนี่ยเขาก็ที่ขุดออกครับ เนี่ยเขาก็จะเห็นหูมันเนี่ย นะครับ เราจะขุดไปซ้ำนี่ละ นี่ครับ เมื่อเขาเห็นหูมันยังซีแล้วเนาะเนี่ย ครับเขาก็สิเอาเนี่ยสังเกตพี่น้องเบื้องบ่นะครับ เนี่ยมันสิมีไหลนะครับ ไหลสังเกตเบื้องเวลาจิโป้มันเข่าเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไม้แง่ให้เบื้อง นะครับเบื้องหูมัน สิมีเหล็กตัวนี้ครับเวลาจิโป้เข้าไปปั๊บมันก็สิดันเข้าไปจังซี่เนาะ แล้วเข้าไปสิแล้วอันนี้ก็สิออกมาสิมันก็สิถอยหลังออกมาบ่ได้ครับ เวลาเขาเอาเขาก็สิเปิดฝาเอาสิเนาะเนี่ยครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับ ครับไปดักให้เบิ่งก่อน หมานบ่หมานจังใดหรือได้ผลประการใดจังมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะนี่ครับเขาก็จะเอาทั้งนี้ขึ้นเทิงครับเนี่ยทั้งนี้ขึ้นเทิง ครับดักเข้าไปวางดักเข้าไปจังซี่ แล้วเขาก็สิปิดไว้ครับเนี่ย ครับ นี่แหละครับอีกประมาณจัก20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงครับเขาก็สิมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะหลังเนี่ย ครับเอาไม้เสียบไว้ก่อน หมายไว้เดี๋ยวสิลืมครับ ไปแล้วครับลุ้นนำกันหลังต่อไป ถ้ามันเป็นหูใหญ่จังซี่เขาก็พยายามขุดให้มันเลยหูอันใหญ่มันนี่ไปก่อนครับ หูพักมันน่ะ มีสองทางเนาะบ่อน ทางนี้ตันนี่แหละครับที่อยู่หูนี่แหละ เอาไม้แง่ เอามือหลายก็เสียวมือเนาะครับเนาะ ครับมา ครับเขาก็สิดักไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะผมก็สิย่างเลาะไปเรื่อยๆแหละครับ จังใดก็มาลุ้นนำกันว่าสิมีผลงานมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี้เพราะว่าเขาก็เพิ่งมาดักเนาะครับเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็มาดักเลยครับ ไปแล้วครับรอลุ้นนำกันตอนยามครับบัดเนี่ย ครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับเขาก็ดักไปเรื่อยๆแต่ว่าก็วนกลับมายามเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะเบิ่งหลังแรกด้วยการยามของเขาเลยครับ ทรงมีแต้มตัวละครับเบิ้ง ติดอีหลีเอาแต้มแรกของเขามาแล้วครับเบิ้ง เรื่องเกียร์ให้พี่น้องเบิ้ง นี่แหละครับตัวจิโป่ม ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวแรกของเฮาเนาะสำหรับมื้อนี้ครับนี่แหละถือว่าได้ผลอยู่ครับเฮาดัก ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับหลังเนี่ย เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อนบัดนะครับแนวใส่เฮา ครับเฮาก็สิดักไปเรื่อยแหละครับเฮาก็สิย่างไปน้ำปลาปามนั้นไปนี่แหละครับล้อๆนี่แหละเนาะครับเนาะเราก็ได้ยามไปพร้อมเห็นหูไม้ก็ดักไปเรื่อยแหละครับไป เบิ่งกระบอกนี่ครับ มีแต้มครับนี่ เห็นติดอยู่เนี่ยเห็นวะ นี่ครับ โอ้ โดด <laughs> สองแต้ม ผ่านไป เบิ่งอีกอันนี้อีกอันนึงครับเอามีมาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่ มีแต้มอีกแล้วครับ ได้ผลได้ผลครับ โอ้ยเหรอ สามแต้มแล้วครับนะเบิ้ง ได้ผลอยู่ได้ละครับไปครับลุ้นน้ำกันต่อไปเรื่อยๆครับว่าสิหมานหลายหมานหน่อยส่ำใดเนาะครับเนาะ มาเบิ้งหลังที่รีวิวให้พี่น้องเขาเบิ้งหลังแรกเนาะครับเนาะที่เขาเอาไม้เสียบไว้นะครับลุ้นน้ำกันเนาะ มีโตครับ ให้เขียนเบิ้งว่ามีโตมีโต เดี๋ยวเกี่ยวออกมาให้เบิ้งครับ เตรียมงามๆอยู่ครับ เบิ้งอันนี้ก่อน อยู่ข้างกันนี่เนาะครับเนาะ ลุ้นน้ำกัน อันนี้ยังบ่ถือครับ บ่ถือเขาก็สิใส่ไว้คือเก่านะครับ สูบไว้คือเก่า ครับไปรุ่นหลังต่อไปแล้วครับบัดนี้ เบิ่งอีกกระบอกหนึ่งครับ รุ่นน้ำกัน คือบ่ คืออยู่ตัวละครับเบิ่ง มีตัวอยู่ ครับ ได้หาตัวแล้ว มื้อนี้เขาบ่มีไอ้ที่ดักหลายเนาะครับมื้อนี้ก็ได้เขาจักสิได้จักโตดอกเดียวอยู่ประมาณ 4-5 หลังนี่แหละครับ จักเขาสิได้จักโตเนาะรุ่นน้ำกันต่อไปครับ หูนี่ เดี๋ยวบ่เห็นปรากฏว่ามีโตอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ่ง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่อีกหลังนึงครับมาลุ้นน้ำกัน นี่ครับเห็นแต้มออกมาเลย ได้ผลครับได้ผลถือว่าดีเลยครับนะ เขาไม่ได้ขุดหลายครับขุดแค่น้อยเดียว เขาก็ถมไว้คือเก่านะครับแค่ไหนครับว่าเป็นยัง ปกติครับ ครับมาอีกแต้มนึงแล้วครับ หลังนี่เป็นไรเนี่ย คือบ่เนี่ย ไต่คือกันครับแต้มนึงคือกัน แต้มงามๆอยู่ครับ เอ้า <laughs> โอ้ย ขาแต่จับโชว์อยู่จับบ่ได้ครับไปเอาใส่ขวดไว้ครับ กระบอกนี้ กระบอกนี้อั้นครับอั้นแบบนี้แต่เก้าบ่ถึกได้เนี่ยโอ้มันอั้นหูมาเลยครับ บ่ถือครับหลังๆก็อั้นขึ้นมาครับอ้นขึ้นมาเนาะบางหลังมันก็บ่ขึ้นมาสิครับถ้าขึ้นมานี่เป็นกลไกอยู่นะครับสังเกตเบิ่งนะ กลไกนี่ขึ้นเลื่อนขึ้นมาสินะเวลาเขาใส่ได้นี่เวลานั้นเข้าไปปั๊บเราอันนี้ก็สิล็อกไว้สิครับเนี่ย เนาะ นี่แหละครับเวลาเข้าไปแล้วถอยหลังออกบ่ได้ครับก็สิติดบัดนี้มาอ้นไว้เนาะครับเนาะเอารุ่นหลังต่อไปครับหลังนี้บ่ถือครับ เขาก็สิได้กลับบ้านแล้วเขาก็เลยบ่ได้ห่างอีกครับปกติถ้ามันอ้นสิเขาก็ควัดออกมาแล้วก็ดักไม้อีกครับก็ออกมาอีกก็โอกาสถือก็มีอีกคือเก่าแล้วครับ แต่ตอนนี้เขาสิได้กลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะเมื่อหน้าจังว่ากันไหม มาเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับ แต่เขาก็ดักก็บ่กี่หลังดอกครับ10กว่าหลัง หลังนี้บ่ออกมาแล้วครับเนี่ยถ้าบ่ออกมาก็บ่ถือสิครับเนี่ย มันจะบ่ออกมาเลย บางหลังมันก็ออกบางหลังมันก็บ่ออกเนาะแต่ถ้าออกมาโอกาสถือก็มีสูงครับ อันนี้บ่ออกมาเลยครับ อาจจะรอเวลาอีกสักพักนึงอะครับเขาก็ต้องดักไว้อีกเราก็รอเวลาอีก มาเบิ่งหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเป็นยังไง ก็ส่งเอาหลังที่เอาหลังสุดท้ายก็มีความหมายนี่ครับนี่ หลังสุดท้าย แต้มบักใหญ่เลยครับหลังสุดท้าย ไปครับไปเบิ้งผลงานของเขาเลยครับบัดเนี่ยงามๆเลยครับแต้มสุดท้ายเขา มาเบิ้งผลงานของเขาเลยครับนี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ถึงจะได้บ่หลายเขาได้จักตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9ตัวครับ เพราะว่าเขาดักแค่13หรือ14หลังนี่แหละครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์ได้ก็ถือว่าหลายนะครับบางตัวก็ออกว่าแต่ออกมานี่เปอร์เซ็นต์ได้นี่มีสูงเลยครับแล้วก็บ่ได้ขุดหลายครับนี่ครับอุปกรณ์ของเขาครับเนี่ยเป็นกระบอกน้อยๆครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปวิธีเฮ็ดกระบอกใส่เนาะครับเนาะใส่จิโป่มหรือว่าจิโกงล่ะครับเพิ่นเอิ้นจักเพิ่นเอิ้นจังไดดอกเนาะภาษาไทยแต่ว่าบ้านผมเอิ้นจิโป่มล่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าความหมายของเขาก็มีซ้ำนี่ล่ะครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิหาหม่องใส่หลายๆเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ของเขามีก็20กว่าหลังบ่ครับแต่ว่าเขาได้ใส่แค่10กว่าหลัง13 14หลังมัน หม่องใส่มันบ่มีครับก็เลยถือว่าเป็นการทดลองเบิ่งเนาะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลครับ ว่าแต่ออกมาบ่ค่อยพลาดครับ มันก็สิมีบางตัวที่มันอ้นมานี่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็ส่วนหน่อยครับแต่ส่วนมากก็เข้ามา ออกมาอ้นก็ติดหมดละครับเอาเป็นว่าความหมานของเขาก็มีมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเมื่อหน้าที่พาไปล่ามองหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ